สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
ย่าง
น้องหมิว
แต่ว่าอันนี้
เคยมาไหมนี่ ไม่เคยใช่ไหม
อาจจะเป็นถ้าเคยมันจะไปอยู่ริม
ไหน อันนี้เป็นพระเป็น
ไม่รู้ปกติ เราเดินผ่านริมตลอดเราไม่ได้เคยเดินมาอย่างนี้
เออใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
เป็น
มันก็เป็นถนนเข้าไปนะหมิวเข้าไปนู่นนะ
เออเป็นถนนเข้าไป
เป็นถนนเข้าไป ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะทำอะไร นะเราก็ไม่รู้
ตอนนั้นน่ะมี
แต่ว่าตอนนี้ลมพัดแรงมากนะคะ
น้องเขาอยู่ไทย
ใช้เพื่อน
บ้าน
อันนี้นะคะก็จะเป็นภูเขาเนอะด้านนี้ก็จะเป็นภูเขาอะ แต่มองไกลๆก็ไม่เห็นนะคะ FC ค่ะ แต่ว่าก็ลมพัดแรงมากนะคะ มาแล้วนะคะ บึงกาฬ ดูน้องหมิว
มากับทาง
น้องหมิว
นิ้วอ่ะ
น้องหมิวสวัสดีค่ะ
มา ไหนโน่นน้องนิ้วนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ น้องหมิว
ไปใส่มาใส่มือนี่สวัสดีครับ
นี่ไทยบ้านนู่นก็ชื่อลุงผันค่ะ
โนโน
<laughs>
โอ้โอ้ข้างรถเพิ่นว่า
อ่า อ่า
มาแต่บ้านเนาะ
อ่า
อะไรอ่ะ
มากับใบยางใบยางพามาถึง ไม่นึกว่าใบยางจะพามาถึง90เท่าไหร่นะเพื่อน
98 กิโล
98 กิโลเกือบ100
เกือบร้อย
ครับผม
กิโล ไปกลับ200นะคะ
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ใบยางด้วยนะ
ไปครับก็ 200
รู้แล้วมีโรงเรียน
คะ
โอ้ยไปอย่างเดียวครับ
อยู่ตรงนี้อีกเนาะ
ไปอย่างเดียว
น้ำมันเขาก็ไม่ได้เติมเองนะ
ใครจะ
เด็กปั๊มเป็นคนเติมให้
อะไร <laughs> เราก็มาเล่น
ก็ประมาณนี้
อ่ะปะ
นั่นมองนั้นเพิ่นบอกว่าเป็น
อะไร
นั่นไหนน่ะถนนอาหารสตรีทฟู้ด
อ่ะ
อะไรวะเขาตั้งช่วงเย็น
ที่เพิ่นติดป้ายไว้แสดงว่าตอนกลางคืนมันอาจจะมีขายอาหารหรืออะไรเนาะหรือว่าช่วงงานปีใหม่ที่ผ่านมา
อ๋อขายอาหาร โอ
แต่ไม่ได้บ้อกวันนะ
ครับผม
มันเป็นโรงเรียนหรือเป็นอะไรอันนั้นนะเพื่อน
นั้นน่าจะโรงเรียน
ฝั่งพุ่นเป็นโรงเรียนครับ
โอ้เป็น
ตามที่เห็นนะ
เย็นครับ
ส่วนฝั่งพุ่นเป็นลาวได้เพื่อนเลย
โรงเรียน เพื่อนน่ะเป็นลาวบ่เพื่อน
ทางนี้เป็นไทย
อ๋อ
ข้ามน้ำโขงไปเพราะข้ามน้ำโขงลอยจังหวัดนะเนาะ
<laughs> ไม่ถึงฝั่งก็
อันนี้จะมีกำแพงนะเป็นตลิ่งเนาะเป็นถนนเลาะริมโขงมารถวิ่งได้นะเพื่อนนะ
อย่างเงี้ย แมน
ได้
บ่
มีรถวิ่งได้อยู่
นี่ไงมี
โอ้
โอ้พื้นที่กว้างขวางเนาะ
เราไม่เอาใบยางไปลองเบิงบ่
ได้ใบยางไปลองก็ได้คือกัน
อ่าเอาใบยางไปเลาะเบิงดู
ได้เบิร์ดดีบดีใบยางสีข้ามไปพุ่งก็ได้
โอ
เอาใบ้ยางเลาะไปเอาไป
ประมาณนี้ครับโอ้ยภูเขาลูกนั้นใหญ่เป็นใหญ่เลยเพื่อนเลย
เออเนาะเฮ้ยเฮากัน
เยอะขนาด
มากงไก่เนาะเพื่อนเนาะ
ครับ
ไม่นึกว่าฝันจะมาได้ขนาดนี้เนาะ
แม่นครับขึ้นฮอดภูเหล็กไฟเนาะเห็นภูเขาใหญ่แบบนี้เนาะ
เออ แมนขึ้นฮอดภูไฟภูหลวง
โอ้ สุดลูกหูลูกตา
ภูหลวงภูประพางเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เราก็เพิ่งมาเมื่อวาน
ครับผม
วันนี้มาถึงบึงกาฬหนองคายพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
บ่นึกบ่ฝันว่ามากับใบยาง ค่ะเราก็มาทำภารกิจ เอาสองแสบมาอาบน้ำตัดผมตัดเล็บ
ครับผม
อืม
ส่วนทางนี้เพิ่นจะทำการก่อสร้าง เป็นพื้นที่ที่มี
แม่น
ริมโขงแบบคักนะบรรยากาศเลิศแก้วขนาดเลย
เจ้าแมนแล้วก็นกก็เยอะเนาะหมิวเนาะ
ใช่
เป็นนกก็เยอะ
ครับแม่นเนี่ยมีบริการด้วยแบบนี้
อ่า
คืน
เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะ
มานั่งพักเนาะ แต่ว่าบรรยากาศก็หนาวเลยพี่น้องลมพัดมาก
ให้ลุงพันธุ์ไปเราจะถ่ายวิวลุงพันธุ์
ลมพัดมากก็หนาวอยู่ เอาไหนๆก็แล้วแต่ที่เขาเห็นที่พัดของของการของ
ลมพัดมากัน ลมพัดแรงมากเลยตอนนี้
นะครับ
แต่ก็ เราก็ใส่ กันหนาวมาอย่างดี
ร้าน ค่ะ
นะ
ลงไปได้ไหม
จะพาน้องหมิวไปจะพาน้องหมิวไปกินข้าวแต่น้องหมิวบอกว่าจะกินอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ลงได้ไหมรู้สึกว่าเหมือนมันลงได้
อ่ะจะพาน้องหมิวไปกิน ลงได
ลงไป้ทำอะไร
เราก็ไม่รู้นะคะว่า
นะครับเพื่อพ่อ
อันนี้หลาย
ครับ
สามครั้งที่สามแล้วที่เรามานะเพื่อน
การสร้างไฟหนาว
เพื่อน
หนาวครับ
ที่เรามาเนี่ยคือครั้งที่สามแล้ว
บอกคือสารตรงนั้นมีเสียงเพลงเพื่อน
บอกไม่ได้เนาะ
เราต้องถอยทับมาทางนี้นะ
ไปถอยถอยถอยทับถอยทับ เรามาครั้งที่สามครั้งแรกเราหลงกับเป็ดเปรี้ยวจำได้กับน้องปุ๊ใช่ครั้งที่สองเราก็มากับเปรี้ยวน้องปุ๊อีก
ลงแล้วบอก ครับผม
เพราะว่ามาตรงที่บึงกาฬร้านนี้คือแบบสองแสบแบบ
ครับ
สะอาดสะอ้านนานแล้วก็ตัด้ผมตัดเล็บตัดอะไรให้
โอ เอาง่ายๆเขาเฮ็ดดีว่างั้นเนาะเออเขาบริการดีมาก
เขาเฮ็ดดีแม่น แล้วก็เลยป้าก็เลยให้มาแค่ร้านนี้
โอ้เยี่ยมเลย
ก็เลยได้มาสามครั้งนี้แล้ว
ครับผม
แต่เปลี่ยนพลขับ คือเป็นลุงพันธุ์
ครับผม
แต่
ขนาดรับตามาเนี่ยเพื่อนเนี่ย
สองครั้ง แม่นบ่
โอ้ยังมาฮอด
เพราะมันลมมันตีค่อยแล้วค่อยจะปิวแล้ว
<laughs> เพราะว่ามันไกลมากเนาะเพื่อนเนาะ
รู้กัน
เรามาได้ยังไง รอบหน้าเราไปสกลไหมเราไปตัวเมืองสกลนครมา
เราจะเปลี่ยน มาซ้ำกันสูสี
ซ้ำกันเลยบ่
ครับสูสี
อ้าวบ่ไปสามารถพี่ล่ะ
ไปสกลก็ได้บ่มีปัญหาไปสกลแห่งดวกนั่นนะ
แข้งดวกบ่บ้านเฮาเนาะ
เออมันคงจักทางไปอันนี้เอามา
มางมเท้าๆเอาเท้าๆเอาสลีเอาสลีเป็นเพื่อน
คน พวกงงๆมาเอา ABS นำทางมา GPS เอาซิริ ซิริก็โอ้ยสงสัย
คันสลีขี้โต๊ะก็ตกข้างเลยนะเฮา
แม่ สงสัยเมื่อยนะเนาะเฮิงๆจึงเว้าเท่านึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอยู่โอ้ยฉันบอกว่า
อ่ะ <laughs>
สงสัยเราเมื่อยบ่
สลี สลีเลี้ยวซ้ายสลีเลี้ยวซ้ายบุกหมิวตื่นขึ้นมาบอกลุงพานหมิวไอ้หมิวก็หลับ
แต่เขามาเส้นบึงกาฬนี่บรรยากาศดีอย่างเนาะถนนหนทางนะ
เรา แมนเจริญ
จะเป็นลักษณะแบบ ด้านซ้ายมีเศรษฐกิจพอดีนะด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของต้นยางครับ
แมน ทาง ที่ดีมาก
เศรษฐกิจเพิ่นโอเคครับพี่น้องนะครับเป็นต้นยงต้นยาง
ดีมาก แล้วก็ริมแม่น้ำโขงอุ้ยฟังเล่าวฟังเล่าว
ไม่อย่างเพื่อน
เห็นรถลาวเห็นรถลาว
โอ้เห็นรถบ่โอ้รถแล่นอยู่พุ่นเนาะ
แมนแม่ รถแล่นอยู่ฝั่งพวก
โอ้แสดงว่ามีแต่ไก่นี่คือนั่นน่ะ
เคอนี่ยังมองเห็นเลยนี่ คือมีไก่พ่อใกล้บินตกนี่
โอ้พี่น้องเลย โอ้แม่นแม่น
แม่นก็คือมีไก่พ่อใกล้บินตก
คือเวลาเรามองดูนี่คือคล้ายๆกับอยู่ใกล้กว่านครพนมเนาะ
แม่น
นครพนมนี่จะไกลสุดลูกหูลูกตา
ไกลกว่า มุกดาหารเท่ากับไก่กว่านี้อยู่
ไกล โอ้เขาไม่ได้ขี่รถ
อันนี้แถวนี้มันเคอได้เพื่อนเลย
โอ้มองนั่นน่าจะเป็นสวนอาหารได้เนี่ยฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะอันนั้นน่ะ
แม่นบ่ ฝั่งเฮานี่แหละฝั่งเฮานี่แหละ
น่าจะเป็น ตัวจะมุ่งสังกะสีนี่ไหม
แม่นฝั่งเฮามันจะเป็นสี
สีฟ้าๆน่ะ
ฟ้าแต่ฝั่งเพื่อนจะเป็นสีแดงเพื่อนนั่น
อืม บ่
แน่คนละฝั่งนั่น
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเป็นแข็งอะไรเราก็ไม่รู้
ครับผม น้องมิวมันก็หิวข้าวแล้วเอาสิได้พาน้องมิวไปหากินข้าวกินน้ำซะก่อน
นั่งเลย ไป ไปหาใบยางไปกินข้าวน้องมิวหิวข้าวแล้ว
ไป ใบยางเฮาก็โอ้ยได้การขนาดเลยนะพี่น้องเลยต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้นะครับก็
อ่ะขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณใบยาง
ครับผม
กับเพื่อนกับลุงพันธุ์
ครับผม
เพื่อนพันธุ์ที่ได้พามา
โอ้ผมมีปัญหาครับ คันบ่ได้อันนั้นนี่ไปฮอดตากพุ่นนะนี่ ไปฮอดอันจังก็
คันว่าได้เฝ้านา
ไป อันเว้าไปซื่อๆเนาะแต่ว่ามีไป
อำเภ อตากอำเภอตากท่าสองยาง
มีไป เออสุขภาพเขามีไหวมีไปละ
แม่นสุขภาพเฮาว่าเฮาเฒ่าแล้ว
ไปผัดโอ้ยขึ้นเขาลงห้วย
แม่นเฮาเฒ่าแล้ว
เออคดโค้งผัดโอ้ยสิเป็น
ไปไปไปมิววิ่ง
เร็ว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 
วิ่ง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 
เอามีเรามาถึงเมืองจีนแล้วบ่นี่เพื่อน
โอ้
เขาอ่านว่าอย่างไรเนาะนี่เนาะนี่นะครับก็เป็น
มาบึงกาฬนี่มาถึงเมืองจีนอีกนะเพื่อนเนาะ
ในส่วนของ ครับผม
โอ้
โอ้อันนี้คือไทยบ้านเนาะดิ
ไทยบ้าน
โอ้ไทยบ้านดาวเทียม
ได้บ้าน
เป็นชื่อร้าน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้
นี่เป็น เจ้า
คนเฝ้านาด้วยนะคะอันนี้มันคืออะไรเพื่อน
เป็นศาลเจ้าปู่ย่า
อ๋อศาลเจ้าปู่ย่า ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองจีน โอ้สาธุสาธุสาธุโอ้ย
เป็น รักบ้านรักเมืองเพิ่นเนาะ
อ๋อสาธุสาธุคุ้มครองเบิ่งแยง
เจ้าของเพิ่น เจ้าปู่ย่า อยู่ที่บึงกาฬครับผม
อยู่ที่เมืองกาญจังหวัดหนองคายแม่นบ่เฮ้ยคืออยู่บ่
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬบ่อ้าวไม่ได้จังหนองคายแล้วบ่เพิ่น
เออบึงกาฬ เออมันแยกแล้วเด้
แยกแล้วบ่
บึงกาฬเป็นจังหวัดเลยเพื่อนเนี่ย
โอ้จังหวัดบึงกาฬ
ก็ไปอย่างเฮาครับเนาะ
โอ้เฮาละเว้าผิดแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้อง
กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอามาก่อนทุกท่าน
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้
แข็งแรงนะครับ
พวกเราสวเฝ้านาด้วยนะคะมากับ3คนนะคะน้องหมิวลุงพันธ์ย่าชินะคะทำภารกิจนี้ ให้ป้าสวนผักนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจติดด่านให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ไปใบยางอ่ะหมิวหันมาหน่อย หน้าปกนะหมิวจ้า